คงรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งที่เราเจอกันมา ก็ต้องบอกว่า นี่ไม่ใช่การเดินสายปราศัย ที่เราทำกันแบบสมัย10 กว่าปีที่ผ่านมา แต่นี่เป็นการเดินมาหาพี่น้อง ผู้ร่วมอุดมการณ์ที่เคยกอดคอต่อสู้ด้วยกันให้มีโอกาสเปิดอกพูด ปรึกษาหารือเดินกันต่อในเป้าหมายร่วมกันพรุ่งนี้จะขึ้นเดือนสิงหาเหลืออีก2 เดือนคนจนต้องหมด แสดงว่าที่มานี่ทำท่าจะรวยกันหมดแล้วใช่ไหมครับ หรือยังไง บางคนบอกว่ารวยที่ไหนล่ะ มันมีแต่ลำบากยากแค้น รัฐบาลขึ้นภาษี รัฐบาลกู้ทะลุเพดานรัฐบาลอ้างว่าแจกเงินในชาวบ้าน แต่แจกแล้วก็มีแต่สารวันเตี้ยลงนะครับคือแจกแล้วชาวบ้านก็ไม่ได้มีชีวิตดีขึ้น แล้วการแจกก็ลดลงลดลงตามสภาพของรัฐบาลผมถึงบอกไงครับ ว่าการชวนกันตัดสินใจทางการเมืองวันนี้ มันไม่ใช่เป็นการตัดสินใจเพื่อใครนะ เป็นการตัดสินใจเพื่อพี่น้องเองนั่นแหละ เพราะวิกฤตที่สุดของประเทศณปัจจุบัน คือวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการทำอยู่ทำกินของประชาชน
คือเป็นกิจกรรมที่ เราเดินทางมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องที่เคยร่วมเคลื่อนไหวต่อสู้ทางการเมืองด้วยกันมานะครับ จะมาสื่อสารกันว่าสถานการณ์บ้านเมืองเวลานี้ สิ่งที่จำเป็นและสำคัญก็คือ การนำพาประชาชนทั้งประเทศพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจ พ้นจากปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องซึ่งถือเป็นความสำคัญอันดับหนึ่ง ที่เรากำลังเผชิญร่วมกัน และเราเชื่อว่า ภายใต้รัฐบาลชุดปัจจุบัน ถ้าหากว่ายังคงอยู่ในอำนาจต่อไปหลังการเลือกตั้ง ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่สามารถที่จะแก้ไขวิกฤตที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ได้ เรานำเสนอ ประสบการณ์ผลงานและนโยบายของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเคยทำสำเร็จมาแล้ว และยังคิดว่าประชาชน ให้ความเชื่อมั่น ให้ความไว้วางใจ ในการทำงานในการบริหารในการขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเพื่อไทยอยู่ ก็มาบอกกล่าวกับพี่ๆน้องๆเป็นกลุ่มเล็กๆที่เราเคยเคลื่อนไหวเคยต่อสู้ด้วยกัน ว่า จำเป็นที่จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันเลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง เพื่อที่จะผลักดันคณะผู้มีอำนาจปัจจุบันซึ่งไร้ศักยภาพพ้นไปจากอำนาจ แล้วให้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องปัญหาสังคม และก็ความขัดแย้งทางการเมืองในสังคมไทยให้เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันได้ วันนี้ แล้วก็เมื่อวาน ก็เป็นการจัดกิจกรรมแบบกลุ่มย่อย ของครอบครัวเพื่อไทย ส่วนกิจกรรมเวทีใหญ่ เราจะไปที่จังหวัดเชียงราย ในวันที่ 7 สิงหาคม ก็จะมีทั้งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แกนนำพรรค แล้วก็ผู้สมัครสสตลอดจนสสของจังหวัดเชียงรายและภาคเหนือ ไปร่วมพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่นั่น